สวัสดีครับวันนี้มาโม Channel ก็อยู่ในเกม Fish RNG นะครับ ก็มาลองดูกันว่า Fish Roll คืออะไร Robux ว้าว อุ้ยแต่ ขากันขากัน โล ได้ Cloud Fish เป็นปลาเรียกว่าอะไร โอ้โหหมึกยักษ์ หมึกยักษ์ผมอยากได้คุณเพราะฉันนี่ผมเดา ฉันนี่ trout ฉันนี่ trout โอ้ได้ huge trout อุ้ยน่ารัก น่ารักอ่ะอุ้ยน่ารักอุ้ยน่ารัก ผมชอบมันสวัสดีคุณมาซัส I help you something โอเคผมต้องการ โอ้ยา let me see ผมต้องการ accessory นี่100%โอ้มันโอ้ลบ cooldown ตีลบ cooldown 20โชคเยอะ ลบ cooldown 100แต่โชคไม่ค่อยเยอะแฮะ ใช้นี่ trout แล้วก็ trout 10 อัน ก็มีอันแรกแล้วอันที่สองยังไม่มีใช่ไหมใช่ Sprint อ้อวิ่งได้ผมก็ปรับให้มันวิ่ง auto roll นี่ auto roll โอ้ผมได้ huge trout อันแล้ว โอ้ shiny เย้ ครับอุ้ยโอ้ shiny ซ็อก อีแซลมอนเหรอ มันยากจัง ซี total โอ้โห450,000ให้มีแต่คนเก่งๆไม่เคยมีอะไรเลย มีแต่ของตรงๆคือไม่น่ามันไม่ตรงนะมันน่ารักอะ โอ้ทองหมายถึงว่าเงินมันทำอะไรได้ emote ซื้อ emote เหรอ เงินทำอะไรได้ ผมอยากเห็นปลาหมึกอะ มันน่าจะไม่นานก็น่าจะวนโอ้โหตัวนี้ อ้าวเคยไปดูมามันคล้ายๆแบบมีปากมันอยู่ด้านในม้ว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 นไปเรื่อยๆ ฮะ machine เป็นไง โอ้ machine จริงแหละ ต้องการอาหารมี shiny แล้วมีแล้ว trout ต้องการอีกไม่เยอะ มี machine trout ด้วยโอเค โอ้แล้ว starfish อ๋อมันเกมนี้ทำสวยเนี่ยปลาสวยมาก ก็คนเล่นใช้ได้แหละ ชอบอันนี้มีเจ้าของอันนั้น เหมือนไบโอม น่าจะเกี่ยวกับไบโอมอะไรบางอย่างแน่ อุ้ยนี่อะไรอะ Go Potion เป็น potion ที่ตกอยู่แล้วให้เก็บเลยเหรอ Daily Quest โอ้เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว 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 โอ้ โนนา potion อันที่หนึ่งมันมีอะไร เงินไว้ทำอะไรอ่ะ เงินไว้ทำโอ้ จุดแปะนี่ โอ้โหอัปเดต โอ้คืนนี้อันนี้เพิ่งโอ้สร้างมาไม่นานเอง ว้าว คนก็เล่นพอใช้เลยแหละ ไม่ได้พอใช้ได้ดีมาก item นี่ item ต้องการ cooldown โอ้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  วัดมาคาสิโนอ๋อ machine angelfish ให้เป็นใช่ angelfish เกมนี้ทำอะไรสวยมาก แต่ cutscene ไม่ค่อยสวย แต่ปลายังสวย <gasps> โอ้ขี่ไม่ได้ โอ้พาริมอลสวด fish 1 ใน 1 ล้านใช่ไหมเนี่ย1 ใน 1 ล้านโอ้ปลาเนี่ย ซาเบรชาร์กใช่ไหม ไม่รู้ผมเดาชื่อไปก่อน มีซอสโคซอสลี่หน่อยเฮ้ ลัก500โกงจะ เอารู้แล้วทองมาทำอะไรเฮ้เฮ้โอ้ใช้นี่เท้า10อันฮิลแคทฟิช1หา เอาเขียนไม่ใช่เหรอว่า huge catfish เนี่ย New catfish cat below เอารู้ว่ามันเป็นบั๊กที่ catfish ตัวอย่างไม่สามารถ สุ่มได้ น่าอะไรดีกว่าไหมไม่มีเหมือนกับสิอุ้ย catfish อุ้ยน่ารักอะผมอยากใช้มันตลอดมันน่ารักเกินโอ้ นี้ Machine Angelfish หรือเปล่า จริงด้วยโอ้นี่ Huge Angelfish ดู huge แหละ ใหญ่แหละ ใหญ่เลย Yellow Starfish ผมต้องการ Catfish Catfish น่ารัก Daily Quest มีแค่ Daily Quest อันเดียว Index ของผมมีแค่นี้ ตั้งแต่ตัวมันก็ดูน่ารักโอ้มันใหญ่ขึ้นจริง เท้าตัวใหญ่ ของ shiny โอ้ shiny แล้วพวก starfish โอ้คนนี้เขามีอะไรอ่ะ มันมี shiny มีครบยัง shiny โอ้มีครบแล้วหนึ่งครบหนึ่ง ต่อโอ้ เดี๋ยวต้องการนี้ก่อน ก็ มีแล้ว huge catfish ไม่มีแต่ catfish มีแล้ว shiny trout ไม่น่า ครบ ไม่อยากเสีย catfish โอ้ catfish ตอนนี้ผมมี4ตัวแล้ว shiny catfish น่ารัก ว้าวมันสว่างมาก น่ารักอะ แล้วจะได้ตังค์เมื่อไหร่อีกกี่ปี เกมนี้มีอะไรทำบ้างยังไม่รู้เลย เอาเปิดคลิกโลนี่นะ เกมนี้มีอะไรทำบ้างดู obby to get go obby แล้ว obby มันทำไม่ง่ายใช้มันทำไม่ได้ ทำ obby ไงอ๋อมี double jump นี่ใช่ไหม ใช่ไง double jump อ๋อจริงก็ได้ตังค์ อ๋อตอนนี้ผมก็ต้องรอ โอ้กระโดดขึ้นไม่ได้ obby ไม่ค่อยยากหรอก มันต้องมี double jump โอ้อ๋อ มันก็อาจจะต้องเอฟโอเพื่อนผลักผมทำไม แต่เราก็กระโดดขึ้นมาตรงนี้ก็ได้ อ้อมันมีตรงนี้นะลืม ที่ผมแค่รอตรงนี้ก็ได้ เออ ไม่ได้แฮะไม่ได้ รอไม่ได้ รอด้วยเพื่อนรอด้วย รอด้วยโอ้โหหมึกยักษ์ น่ากลัว มาก ยังไม่ได้อะไรดีแต่ยังก็มี catfish ขยายเผ่าพันธุ์ ดีเพื่อน ไม่ใช่นี่ goldfish shiny goldfish อันเป็นโกเฮต้องนี่ถ้าเป็นนี้ผมก็โอ้โหยากมาก โอ้ปลาทองอ๋อ goldfish เป็นปลาทองอ๋อก็งงอยู่ผมได้แหละ goldfish เนาะมันก็รู้ทองจริงแหละต้องการโอ้ machine catfish มันดูไม่น่ารักเลยผมเอา shiny กว่า shiny น่ารักกว่าเยอะโอ้เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วไปไปจะกระโดดขึ้นมาตรงนี้ก็ได้นะความจริงข้าม obby ไปหนึ่งรอบโอ้นี่ไงได้เงินแล้วได้จริงใช่ไหมเนี่ยทีนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรตอนนี้ก็แค่เงาโอ้ตอนนี้ผมใช้เวลานานเนี่ยคลิปนี้ผมก็อาจจะขอจบก่อนนะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามชม channel มากครับอย่าลืมโอ้ยังกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับไว้เจอตัวอะไรอ๋อฟูฟีโอ้โหก็จะจบคลิปแล้วมันก็มาสองตัวติดเป็นอ๋อตัวนี้อีกแล้วอ่ะไอ้บ่านับ